จอบกันละค่ะพี่น้อง ยูฟ่าจอบ ยูฟ่าจอบบุ๋งบุ๋งค่ะ บุ๋งบุ๋งอยู่นี่เด้ บุ๋ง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 มาตรงนี้แล้ว บุ๋งออกมา บุ๋งออกมา นะนะนะ ออกมาเลย ออกมาเลย ยูฟ่าเพิ่นก็มาจอบค่ะพี่น้อง ป้า หึ ใครอยู่ข้างล่าง ใครอยู่ในนั้น บุ๋งออกมาเร็ว บุ๋งออกมา ตื่นกันล่ะค่ะพี่น้อง แมวกับกระต่าย มามาออกมาลูกออกมา ฟ้า หืม เสียงอะไร หืม เสียงแมว เสียงแมว เพื่อนกัน เพื่อนกัน หืม เสียงอยู่ไสน้อ ว่าติเพิ่นว่า